สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาทำเทคนิคการฟาร์มแบบง่ายๆนะครับในพื้นที่ช่องเขานะครับอันนี้ผมแบบว่าลงก็เอาแค่ปืนพกเข้ามานะครับผมเอาจริงๆเอาปืนแบบสัมกำมากระบอกหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยไปเก็บศพบอทที่ผมยิงแบบเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะ ดังนั้นเราก็เนี่ยเปิดฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆถ้าเรามีเซฟยิ่งดีนะครับเนี่ย อ่ะสมมติว่าผมได้ทุกรอบอะรอบละหกหมื่นคือกุญแจมันขายสดๆไปเลยอะขายทิ้งไปเลยได้อย่างน้อยห้าหมื่นใช่ไหมผมทำอย่างเงี้ย ทุกรอบทุกรอบทุกรอบแบบเร็วๆอ่ะเนี่ยไม่พอห้านาทีเนี่ย รอบละแบบอาตีไปเลยรอบละสิบนาทีสิบนาทีสิบนาทีได้ทีละห้าหมื่นห้าหมื่นสิบรอบก็ห้าแสนคือแป๊บเดียวเองเห็นไหมคือชั่วโมงกว่าผมก็ได้เงินมาห้าแสนแล้ว เออ ก็เนี่ยมันเป็นแบบวิธีการฟาร์มแบบง่ายๆอันนี้ไม่ใช่ปิดกั้นนะครับอันนี้เป็นแบบธรรมดานะปืน เอ เค ผมก็ได้มาจากบอทนะเห็นไหมเสร็จปุ๊บผมก็เดินเข้ารูทใหญ่เลยผมไม่กลัวตายเลยถ้าตายก็ช่างมันครับแต่ว่าถ้าเราได้ของดีเราก็ใจเย็นครับไม่ต้องรีบเออแต่ถ้าตายผมก็ไม่ได้สนอะไรนะเพราะว่าเซตที่เอาเข้ามาก็แบบสองหมื่นกว่าเอง ใครที่มองหาร้านเติมเงินอยู่นะครับแนะนำร้านซีโกเลยนะทุกคนถูกปลอดภัยเพียงใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้นนะครับมาเริ่มที่ราคาตู้เซฟนะครับสี่ช่องกับหกช่องนะครับอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทกับสองร้อยแปดสิบบาทนะส่วนใครที่อยากจัดแพ็กเซตที่พิเศษนะครับผมถ้าเติมกับร้านอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะมาดูราคา Battle Pass กันบ้างนะครับคนเติมที่ร้านซีโกนะครับผมจะราคาถูกกว่ามากๆเลยเห็นไหมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทกับสี่ร้อยหกสิบห้าบาทเพียงเท่านั้นนะก็ไปจัดกันเยอะๆนะครับทุกคนส่วนใครที่สนใจเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะไปหาเพจได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่แรกมาคือเราต้องเจอผู้แฝงหรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คืออะไรที่แบบปวดหัวมากเลยคือต้องระวังด้วยนะครับ มันยิงเราตายได้นะ นั่นแหละครับ ผมว่าผมยิงเข้าหัวมันนะ แต่ อืม ดูสภาพ ดีน่ามีเซฟ ก็ใครที่อยากเติมเซฟก็ไปเติมที่ร้านซีโกนะทุกคน คือถ้าเราเข้าช้า ผมจะเลือกเคลียร์คนก่อนนะ ผมจะไม่ไปเปิดเซฟ หรือว่าเปิดห้องที่มีกุญแจนะ ผมจะเคลียร์เลยอะ เคลียร์คน ถ้าเรายิงคนได้เราก็ได้ของได้ เราก็ได้เซฟที่เขาเปิดมาแล้วเนาะ เออ ผมก็เลือกที่จะแบบ เออ เคลียร์เลยดีกว่า ผมก็ว่าน่าจะ สองคนอะแค่นั้นครับ แบบเนี้ยไม่ค่อยมีคนมาลงสี่หรอก เต็มที่สองคนครับ นั่นแหละครับ ก็อย่างที่คาดไว้ครับ ตัวเดียวครับ มาแต่ว่าเซตเขาเอาเซตใหญ่มาอยู่นะ อืม ถึงเซตน่าใส่เซตสี่นะครับ อันเนี้ยไม่น่าจะเขาใส่เซตสี่มานะครับ แถมกระเป๋ายังเป็นกระเป๋าใหญ่ลิกดำด้วย ผมก็เลยหวานเจี๊ยบเลยเกมนี้ คือถ้าเราออกได้ก็คือได้เยอะครับ อืม แล้วก็เขาก็ฟาร์มพวกไอเขาเรียกว่าอะไร ฟาร์มตู้มาแล้วด้วย เห็นไหม เนี่ยหกหมื่น แหนมเลยเข้าตู้เซฟ คือเกมนี้ตายก็คุ้มครับ เนี่ย แล้วก็ดูเขาใส่กระสุนพวกกระสุนทองมาครับ กระสุน บี พี ป่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย นี่แหละครับ สิ่งที่เราควรจะระวังให้มากมากที่สุดนะครับผม ไอตัวพวกนี้เลย ผมก็เลยแบบว่าคนเนี่ย คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบคู่แฝงมาเล่นก็คุ้มกว่า แต่ส่วนตัวผม ถ้าเราไม่ได้ซีอะไรก็เอามาลงได้ครับ ของมันก็กลางๆครับ ฟาร์มยัน สิบ เอ็ม สบายๆเลย พวกแบบแมปธรรมดาแบบไม่ปิดกั้นนะ อ่าเกมนี้ก็จะเป็น map ธรรมดาเหมือนกันครับ แต่ว่ามันเป็นอีเวนต์บอสนะครับผมที่คนชอบเอาเซตใหญ่ๆมาลงกันครับ คือ เกมเนี้ยผมเห็นศัตรูแล้วว่าเขาอยู่ตรงซ้ายกับขวา ผมก็จะย่องย่องคือเราแบบใจเย็นไปเรื่อยๆครับ คือถ้าเราเอาของมาที่แบบชนกันอะอะถ้าวัดยิงกันมันเซตมันสู้ยากอะเราไม่ต้องไปแบบเสี่ยงยิงกับเขาเห็นไหมอันนี้ผมเห็นแล้วแต่ผมไม่ยิงนะ เพราะว่าระยะปืนมันยิงสู้ยากอยู่แล้วนะครับ ผมก็ดูก่อนว่าเขามีกี่คน แต่เล่นอีเวนต์ส่วนมากอะบางทีมันมาครบตี้ครับ เยอะด้วยนะ เออผมก็เลือกที่จะแบบเออใจเย็นค่อยๆคลานไป ค่อยๆย่องไปดีกว่าพูดงี้ดีกว่าเออ ไม่รีบครับเนี่ยผมคลานไปเลย อ่าแล้วก็เจอตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งแล้วเห็นปะเป็นฟอร์ตัวนี้ตัวขวาเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ ผมก็คลานไปเรื่อยๆเนี่ยเขายังไม่หันมาดูผมเลย เพราะว่าเขาไม่คิดว่าจะมีคนเข้าหลังไงเออเพราะว่าบอสอะมันตายข้างหน้าครับ แล้วก็เสียงปืนอยู่ทางขวา ตรงแถวๆหมู่บ้านเยอะ คืออีกศพหนึ่งอ่ะผมไม่ได้อัดไว้นะครับ เพราะว่าหน่วยความจำอ่ะมันเต็มเว้ยผมดองคลิปไว้เยอะมากเออผมกำลังแบบทยอยทยอยลงนะครับ ใครที่ชอบคลิปหรือว่าแนวทางการเล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อยากให้ทำ แนวทางการเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากร้านซีโกด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะทุกคน ไปเติมกันเยอะๆนะครับ ใครที่อยากได้เซฟนะ บ๊ายบาย